โอ้ย
คือหองเถอะ
โอ้ยบ่แม่นล่านี่แสดง ว่าไงก่อน
สรรพคุณอวดอ้าง
สาพระคุณอวดอ้าง
โอ้ยมีคนบอกบทมันบอก
ว่าโตเท่านี่รอหลาย
เดี๋ยวเบิ่งกลับ
เออ
เหลียวเบิ่งก้ำฝ่ายซ้าย
ขวาขวาขวาผิดข้างผิดข้าง
นี่จะพ่อใหญ่เบิ่มเลย
ซ้ายซ้ายอีกฝั่งหนึง
บ่ใส่ผู้ฟัง
โอ้ติโอ้ย
เหลียวเบิ่งก้ำฝ่ายซ้าย พ่อปานกอดจักรพันธ์
ไผ พ่อใหญ่ยศเหรอ
เบิ่งข้างขวาก็คือกัน ว่าแม่นเวียผู้เนอทาน
เวียสุภวัฒน์
นา
แต่ว่ามันตกสร้างเนาะ
จบไง
มันลงมันลงมันลงง่ายสิ
ลงลงมาลงสร้างเนาะนะลูกลงไงพูด
บอย โอ้โอ้ยอย่าให้โลกอย่างได้ท้อ
โอ้ตั้งแต่หัดมาแต่ยี่ห้าปีเขาจะได้ซ้ำเห็นบอกก่อนล่ำก็ยอมเขาบ่เอาละ
ไอ้มันโลกง่ายเนี่ยคันคันไปเนาะโรงพยาบาลทั่วหมอให้บอกไปนั่งก่อนไปนั่งก่อนบ่นี้
เออ
น่า
ความดัน <laughs> ยันลงยาก
เออ
นี่นี่คือคือคือไล่ขอนแก่นล่ำขอนแก่น
ไล่ขอนแก่นครับล่ำทำนองขอนแก่น
ขอนแก่น
ครับ
นี่เนาะอาจารย์เนาะ
ครับ
บัดนี้คันสมมุติว่าผมอยากได้แค่นี่ผมสิเฮ็ดจังได
เอาสั่งได้เลยครับ สั่งน้ำผมก็ได้ครับ
บ่
เพราะผมกับเฮ็ดแค้นขายคือกัน
โอ้
เอาเฮ็ดเอา
ยหมอแค้นพร้อมเป่าแค้นเฮ็ดแค้นพร้อม
เฮ็ดก็เป็นติวนี่ไหม
แม่นครับ แม่นครับ
อันนี้เพิ่นเอิ้นว่าแค้นหยังครับนี่
เอ้า
โอ้แค้นขาย
แค้นแปด